ที่สำคัญตอนนี้นะคะนักกีฬาหิว
ช้า
กรรมการหิวน้ำแล้วนะคะแม่สี
ครับผม
เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอา
กรรมการหิวน้ำแล้วนะคะ
ตอนนี้นะครับแต่สีนะครับก็น่าจะรู้ทีเชียร์ของตัวเองนะครับกรรมการ
ไว้อยู่ในตู้เย็น สีแดงก็ผ่านมาเห็น สีแดงก็ผ่านมาเห็นแดงเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวย
ครับโอ้โห เองเลยนะครับ ตอนนี้
ช้า สีเขียวน่ารักคือคักเวลาลองเล่น สีเขียวใจเย็นๆเวลาลองเล่นน่ารักน่ารัก สีเขียวน่ารักคือคักเวลาลองเล่น สีเขียวใจเย็นๆเวลาลองเล่นน่ารักน่ารัก สีเขียวน่ารักคือคักเวลาลองเล่น สีเขียวใจเย็นๆเวลาลองเล่นน่ารักน่ารัก สีเขียวจ๋า
ตอนนี้นะครับ ทีมเชียร์ลีดเดอร์ของแต่ละสีนะครับออกมาวาดลวดลายนะครับตามเป็น
เรามาเชียร์ตัวนะ ตัวอย่าแพ้เขานะ
สุดๆนะครับของตัวเองแล้วนะครับ เพื่อเรียก
ถ้าตัวแพ้เขาโป้งนะ
คะแนนจากคณะกรรมการ
อันความมีชัยใครๆก็ปรารถนา
ที่นั่งอยู่นะครับในเต็นท์ประรำพิธี
ยังอยู่เราจะสู้ยิ้มตาสู้ไม่สู้
แต่ละสีก็โอ้โหชุดเชียร์นี่อลังการมากนะครับจัดเต็มกันเลยสิ
สู้แค่ไหน สู้แทบตาย ตายอย่างไร
จัด
สิงอะไร สนามอะไร กีฬาอะไร
กีฬาสี
สีอะไร
ทดสอบทดสอบ
สีเขียวสู้สู้สีเขียวสู้ตาย สีเขียวไว้ลายสู้ตายสู้สู้สีเขียวสู้สู้สีเขียวสู้ตาย สีเขียวไว้ลายสู้ตายสู้สู้ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม่เสียบ มันจะโดนไม่เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
นะครับ
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
สี นะครับทั้งสี่สีสีไหนนะครับจะ
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
ขอคะแนนจากกรรมการทางอ้อมนะครับมีน้ำแข็งนะครับ
มันจะโดนไม่เสียบ มันจะโดนไม่เสียบ
จะมา
เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อน
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ของเรานะครับ ได้เลยนะครับ